ไม่รู้เป็นอะไรหนูชอบแต่คือถ้าคนมาจีบส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายเวลาไปงานโรงเรียนชายล้วน
เดี๋ยวสัปดาห์นี้ต้องเคี่ยวเรื่อง
โอ้
เออ
อย่างนี้
แล้วแล้วในด้านของ
ตอนนี้ที่นี่ก็กำลังจะกลายเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
ในในใน ใน
หนูชอบนะโรงเรียนหญิงล้วนมันเป็นอะไรที่หนูชอบมาก
ในแล้วในด้านในด้านของแบบเวลาเราโดนคนมาชอบแล้ว
ได้
NookNick เป็นไงอ่ะ
หนูรู้สึกลำบากใจอะ
อืมสวยเลือกได้
มัน มันมันไม่ใช่อ่ะคือแบบว่าถ้าสมมุติเรา เราแบบเออทำไมเขาต้องชอบเราเวลาเราคิด
เออแต่
ใช่
เราคิดเผื่อให้เขาตลอด
จริงๆมันฝึกแล้วมันไม่จำเป็นไม่ต้องคิดเลยนะ
คือเขาชอบเราอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วแบบถ้าเขาเสียใจจากเราล่ะเขาจะรู้สึกยังไง
ใช่ปะ
เพราะเราไม่รู้ไงบางคนอาจจะแค้นบางคนอาจจะแบบ
เออ พอคิดปุ๊บมันก็จะไม่ดี
คิดไปจนจบ
คิด
โอ้
แล้ว
ไปจนเอออะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบไม่ชอบงั้นอย่าชอบเราเลยสาธุ
ย
แล้วตอนไปชอบเขาล่ะ
ไม่ชอบโห
คิดปุ๊บก็จะ
ตาม
รักให้
กลายเป็น
เป็นบท
ตาย
เครียด
เดินออกมาสาม
ยังไงก็ นั่นแหละที่สุดละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนน่ะตอนปากเหวอะ
หวานมาก มันถ้าในมุมที่แบบมีความรักก็หวานมากแบบจะหวานแบบ
เปลี่ยนเลยอะ
ดูมั่นใจแล้วสวย
หวานผิดคนอะหวานผิดคนเนี้ย